บัณฑิตผู้มีปัญญารุ่งเรืองในธรรม เห็นอานิสงส์ของความไม่ประมาทว่า ผู้ไม่ประมาท ย่อมบรรลุฌานทั้งหลาย ย่อมบรรลุโลกุตตรธรรมเก้า หรือธรรมวิชาสาม อภิญญาหก ให้ถึงพร้อมได้ มาประมาทัง อย่าประมาท คืออย่าให้วันเวลาผ่านไป ด้วยความประมาท และอย่าให้ตัณหาเกิดขึ้น แล้วใกล้ชิดยินดีในกาม ทั้งวัตถุกาม และกิเลสกาม ผู้ไม่ประมาท ในที่นี้หมายถึง ผู้มีสติมั่นคง เพ่งพิจารณาอยู่ ในสมถะและวิปัสสนา ย่อมบรรลุถึงความสุข คือนิพพาน สุขอันไพบูลย์ คือโอฬาร คติธรรม